สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม ซี ทู เอ็ม นะครับ คลิปนี้เราจะ มาแนะนำวิธีการใช้งานทำสต็อกของสินค้านะครับ ซึ่ง ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การขาย การซื้อนะครับ ซื้อมาแล้วก็มา มาต้มผัดแกงทอด แล้วก็ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วจัดชุดขายนะครับ ทีนี้เราจะทำสต็อกของวัตถุดิบ อะไรทำนองนี้ยกตัวอย่างนะครับก็คือน่องไก่นะครับน่องไก่สมมติซื้อมา ซื้อมาเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วมาจัดชุด จัดชุดขายเป็นชุดละ หกชิ้นนะครับ ตัวอย่างคือหกชิ้น โอเค เอาเป็น ตัวอย่างเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีซับซ้อนมากกว่านี้ก็ สอบถาม ซี ทู เอ็ม เข้ามาได้ เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอวิธีขั้นตอนที่ มากกว่านั้นนะครับ จัดชุดขายหกชิ้น นะครับ วิธีการทำงานนะการตั้งค่านะครับ ก็มาที่สินค้าสต็อกบาร์โค้ด แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูหน่วยนับกันนะครับ หน่วยนับนะฮะจัด ซื้อมาเป็นชิ้นนะลองดูชิ้นมีแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่มีก็ใส่ตรงนี้แล้วก็กดบันทึกนะครับ ชิ้นหน่วยนับ เป็นชุดโอเคนะครับ เพิ่มได้นะครับ หน่วยนับหน่วยนับทำให้เรารู้ว่านะฮะ ตัวนี้ขายแบบไหนนะครับ ตัวนี้เอามาแบบไหนเป็นยังไงนะ เป็นชิ้นเป็นชุดเป็นตัวเป็น กิโลเป็น ขวดเป็นขีด อ่านะครับ เป็นกระสอบเป็นถุง นะครับทำให้เรารู้ มาที่รายการสินค้านะครับ ก็มาสร้างเพิ่มรายการสินค้านะครับ นี้เราจะเพิ่มไอ้ น่องไก่ น่องไก่ตรงนี้เนี่ย เอาไว้ทำสต็อกไม่ขายนะครับ เป็นเหมือนวัตถุดิบแล้วกัน ก็ วงเล็บสต็อกเลยนะครับ ราคาก็ศูนย์ ปึ้มนะครับ อาลืมใส่ หน่วยนับนะ หน่วยนับ เป็นชิ้นนะครับ หรือจะต้องการอย่างอื่นก็ได้ เป็นน่องก็ได้ แล้วก็เพิ่มรายการสินค้าเข้ามานะครับ อีกตัวหนึ่งก็ชื่อ น่องไก่ทอด นะครับ หกชิ้น อันนี้อันนี้ขายเป็นชุดหกชิ้น หกชิ้น สองร้อยบาทนะ เป็นขายเป็นชุดนะครับ ชุดละหกชิ้น ทีนี้เราจะมาตั้งให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ทั้งสองรายการเนี่ยเพื่อที่เราจะมาตัดสต็อก ที่ตรงนี้ แต่ว่า เราก็สามารถดูสต็อกได้ทั้งสองที่นะครับว่า มันจะเหลือให้เราขายได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ขายได้กี่ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ มาที่น่องไก่ทอดหกชิ้นนะครับ มาคลิกตรงนี้ เราค้นหาน่องไก่สต็อกนะครับ ใส่จำนวนหกนะเพราะเราถ้าขายน่องไก่ทอด อันนี้หนึ่งชุดเนี่ยให้ไปตัดสต็อกที่น่องไก่สต็อกเนี่ยหกออกหกชิ้น นะครับ ให้มันสัมพันธ์กัน นะครับ หรือจะเป็นส่วนประกอบ ถ้าส่วนประกอบเนี่ย เออมันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อมันจะดูสต็อกได้ อันใดอันหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสัมพันธ์เนี่ยดูสต็อกได้ทั้งสองรายการเลยนะครับ ว่าเหลือกี่ชุด แล้วก็เหลือกี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าส่วนประกอบก็คือดูได้แค่ว่าเหลือกี่ชิ้น ส่วนชุดนี่ก็ อ่า ส่วนชุดก็จะ ก็จะดูไม่ได้ว่าเหลือเท่าไหร่ เพราะมันจะถูกตัดสต็อกออกไปเรื่อยๆนะ ก็เลือกสัมพันธ์แล้วก็เพิ่มนะครับ พอเพิ่มตรงนี้ปุ๊บ นะครับ ระบบก็จะเพิ่ม ไอ้นี่เข้ามาเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งหกหก ชุด นะครับ คือมันมีการสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเพิ่มสต็อก จำนวนชิ้นนี้เข้ามา ใส่สามสิบ น่องไก่สต็อกใส่สามสิบชิ้นเข้ามา ใส่สามสิบน่องเข้ามากดปุ๊บ ไอ้นี่ก็จะเป็นห้าชุด นะครับ ห้าชุด คือขายได้ห้าชุดนั่นเอง นะครับ เหลือน่องไก่ทอดเหลือ ห้าชุด ทีนี้เรามาลองขายกันดูนะครับ ห้าชุด มันมีอัตราส่วน สมมติ ห้าชุด สามสิบชิ้น เราจะมาลองขายน่องไก่ทอด นะครับ เราสามารถที่จะปักหมุดน่องไก่ทอดนะครับ เอาไว้ด้านหน้านะไว้ด้านตรงนี้นะปักหมุดตรงนี้นะครับ ค้นหาชื่อแล้วก็เพิ่มเข้ามา พอเวลาที่เข้ามาหน้าจอขายเนี่ยมันจะแสดงทันทีนะครับเพื่อความ สะดวกในการ คลิกขายอย่างนี้ ขายหนึ่งชุดนะครับ ขายหนึ่งชุดสองร้อยบาท ใส่ถุงให้ลูกค้าหกชิ้น แล้วก็กดรับเงิน เราก็มาดูสต็อกนะครับ มาดูสต็อก เห็นไหมฮะ น่องไก่ ก็เหลือ ยี่สิบสี่ ชิ้น ไอ้นี้ชุดเนี่ยก็เหลือ สี่ ชุด เห็นไหมครับ มันก็จะลดลง ทีนี้เรามาเพิ่มสต็อก สมมติเพิ่มสต็อกตรงนี้ เพิ่มสต็อก เอ่อ เพิ่มน่องไก่เข้าไปอีก สามสิบ ก็เป็น ห้าสิบ สามสิบ ก็เป็น ห้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้สมมุติเราอยากจะบันทึกรายการนำเข้าสต็อกเนี่ย มาที่นำเข้าสต็อกสินค้าเพิ่มตรงนี้นะครับ ใส่รหัสบาร์โค้ดปุ๊บ แล้วก็กด enter นะครับ แต่ถ้าเรา ไม่รู้รหัสค้นหาตามชื่อตรงนี้ น่องไก่สต็อก นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนเข้ามา สามสิบ ชิ้นนะครับ ถ้าหนึ่งถุงมี สามสิบ ชิ้นให้ใส่เป็นชิ้นนะครับ ให้ใส่เป็นน่อง ใส่เป็น จำนวน เลยนะครับ ก็จะได้สต็อกที่ตรง แล้วก็ สมมติใส่ หกสิบ แล้วก็กดบันทึกต้ม เรียบร้อยนะครับ เราดูรายการสินค้านะครับ มาดูสต็อก มันก็จะเป็น แปดสิบสี่ ชิ้น เห็นไหมฮะ แล้วก็จำนวนชุดที่เราจะต้องขายขายได้เนี่ย จะต้องเป็น สิบสี่ ชุดนี่ ตรงนี้ สิบสี่ ชุดเนี่ย เราก็สามารถที่จะดู ที่หน้าจอขายดูตรงนี้ก็ได้ครับ เหลือ สิบสี่ ชุดเนี่ย เหลือ สิบสี่ จำนวน สิบสี่ ชุด นะครับ สมมติเราขายออกไป หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ กด ปุ๊บ อ่านะฮะ ขายไป สอง จาก สิบสี่ เหลือ สิบสอง ดูตรงนี้เลยได้เลยนะครับ จำนวนที่จะขายได้ ถ้ามีลูกค้าถาม มีไหม ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ช่วยทำให้ขายได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับ